สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งงัวงามพี่น้องเอางัวงามไปเลี้ยงพี่น้องบ้านสมหวังงัวงามสีผ้าพี่ผ้าน้องมาเอางัวงามไปเลี้ยงพ่อใหญ่ยุ่นเป็นยังไง <laughs> เกาหัวล่ะ
มาพ่อกันรถ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ้านสมหวังงัวงามสีผ้าพี่ผ้าน้องอาสาผ้าพี่ผ้าน้องผ้าหางัวงามไปเลี้ยงงัวพ่อใหญ่ยุ่นงามๆเอาไปเลี้ยงได้พี่น้องเนาะราคาถูกๆมาต่อรองเอาเพิ่นว่ามื้อนี้เสาร์วันอังคารที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องมาพบมาพ้อกับพระเอกรูปหล่อเฮาเป็นจังไดเฮียยุ่นได้มา
ตัวละหมื่นกว่าบาท
หมื่นเท่าใด
หมื่นห้า
หนึ่งหมื่นห้าพัน
สาม
หนึ่งหมื่นสามสองตัวเนาะ
แม่น
สองตัวหนึ่งหมื่นสามหมื่นห้าตัวนี้หมื่นสามเลยพี่น้องตัวน้อยนี่หมื่นสามน้อยกว่ากันนิดนึงแต่ต้นโตบ่แพ้กันพี่น้องต้นโตบ่แพ้กันเป็นสายงัวเลี้ยงนะพี่น้องเนาะเป็นวัวเลี้ยงวัวสายพัฒนาเพิ่นสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบวกตัวใหญ่สูงหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกสองตัวเลยพี่น้องหน้าตามาคือกันปานเอื้อยกับน้องเนาะ
สามหมื่นห้า
เพื่อนน่ะหน้าตาคือกันพี่น้องแต่ว่าสีตัวนี้จัดกว่าตัวนี้นิดนึงแต่ว่าต้นโตท่อกัน ต้นโตใกล้เคียงกันอ่ะสิบสามกับสิบห้าของพ่อใหญ่ยุ่นอู้งามอยู่เลยเฮียยุ่น ได้มาสวยอยู่เป็นตาเลี้ยงเป็นตาต่อรองเนาะเป็นตาเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มเพิ่งที่ละแข้งขาดีเบิดพี่น้องตัวนี้สูงร้อยสามสิบห้าบวกเลยพี่น้องเบิ่งท้าย เครื่องดำเบิ่งรายละเอียดเอาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือสายเลี้ยงสายควายวัวสวยงามของเฮียยุ่นบ้านสมหวังวัวงามเฮาเบิ่งให้เบิ่งรายละเอียดเอาพี่น้องเนาะเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สายไปนะสองตัวรวมแล้ว สองหมื่นแปดพัน คันซื้อใส่กันราคามันจะถูกเด้อพี่น้องเอางัวงามไปเลี้ยงเนาะเฮียยุ่นเอาขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์ แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าสามหก
เก้าสามหก
สองสามหกเจ็ด
สองสามหกเจ็ดพอยุ่นจากตับเต่ายะโสธรเฮาพี่น้องเอางัวเลี้ยงมาฝากพี่ตอนน้องเอาไปเลี้ยงพี่น้องงัวงามสิบห้าต่อรองได้สิบสามต่อรองได้ทั้งสองตัวพี่น้องเนาะงามของเพิ่นอยู่เด้ต้นโตก็ดีของเพิ่นอยู่เอ้ามันมาได้ยังยุ่นเด้อได้ขายจักตัวแล้วมื้อนี้
ครับครับคนหลายๆบัวท่านได้ขายเลย
ได้ขายจักตัวแล้ว มาแต่มา
เขาก็มานี่
โอ้มาแต่มาเนาะโอเคครับผม อืม
เออแม่นยุ่นเขากล้อง มีโก้เขาเนี่ย
<laughs> เพิ่นว่าเขาดอกแต่ว่าเพิ่นได้เขาล่ะ <laughs> ขายไปจักบาทตัวนี้ หมื่นกับสิห้าร้อยพี่น้องแม่นี่หมื่นหนึ่งพันกับห้าร้อยแม่สาวสีแดงจึงคืงงัวยาวขึ้นเนาะเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะเป็นงัวเลี้ยง <laughs>
ตัวบักใหญ่นึงเดี๋ยวขายซ้ำนี่นึง
หมื่นกับสิห้าร้อย พอซื้อเลี้ยงครับเนาะเป็นตาซื้อเลี้ยงยามนี่พี่น้องงัวผู้ใดอยากเลี้ยงงัวยามนี่น่าซื้อพี่น้องเนาะ น่าซื้อเลี้ยงแห้งพี่น้องเนาะผู้ใด เพิ่นว่ามีแต่เวียดมาว่าซั่นไทยเฮาล่ะบ่ซื้อเลี้ยงเพิ่นว่าเนาะพากันหมานแน่แล้วบ่ล่ะหมานแล้วบ่ บ่บ่ ว้ายโอ้ยมันหลบอีก <laughs> พี่ตะลุบว่าซั่นอ่ะมันหมานทุกคนเด้อมันหมานอ่ะอย่างต่อพี่น้อง ผ้าโซชิเลจะเข้าเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งงัวงามทางพี่โอ้ยงัวงามเพิ่นปาดว่ามันสร้างหน่อยพี่น้องปาดโต มาเบิ่งพี่น้อง ตัวที่สองชุดที่สองมางามตัวพี่น้องท้ายสูงอยู่ร้อยสี่สิบบวก พันธุกรรมสุดยอดเลยพี่น้องงัวงามเปิดปาด ลูกพ่อใดคือ
เค เอฟ หกแปดครับผม
เค เอฟ หกแปด เจ้ากาเลต เค เอฟ หกแปด โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งงัวเนื้องัวหนังงัวยาวงัวงามเพิ่น ตะกี้ผมว่าสองแสนกว่าเดี๋ยวนี้เหลือเท่าไหร่
สามหมื่นสองห้องครับ
สามหมื่นสองห้องไหวเปิดไหวต่อรองได้ลูกเจ้ากาเลียพี่น้องเนาะ
ต่อได้ครับ ยิ่งต่อยิ่งลดเออยิ่งต่อยิ่งลด
สามสอง ยิ่งต่อยิ่งลดขอให้ต่อเพิ่นว่างามของเพิ่นอีหลีพี่น้องเบิ่งเต็มตัว แม่สาวงามของเพิ่นอีหลีพี่น้องสูง ร้อยสามสิบห้าบวกเลยต้นโตหน้าตาสีสันบ่ต้องห่วงบ่มีตำหนิ
สิบเจ็ดเดือนครับ
สีสัน เม็ดสีสุดยอดสิบเจ็ดเดือนเนาะ
ครับผม
เม็ดสีสุดยอดเลยพี่น้องงัวงามเพิ่นสามสิบสองเพิ่นเปิดไว้งามของเพิ่นอีหลีพี่น้องเพิ่น เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเพิ่นนะอุ้ย งัวงามวัวสวยงามดาวเด่นมื้อนี้พี่น้องเนาะ ดาวเด่นอีหลีพี่น้องเนาะ งามงามงาม
ครับ
สามสิบสองเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ด
หนึ่งสามเก้าสอง
หนึ่งสามเก้าสองพี่น้อง
พ่อเจริญครับ
พ่อเจริญมาต่อรองเอางัวไปเลี้ยงพี่น้องงัวงามไปเลี้ยงงามอีหลีพี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอดเอาขอบคุณหลายๆครับผม งามของเพิ่นอีหลีพี่น้องเบิ่งที่ละพี่น้องงามครับ วัวงามพ่อเจริญ วัวงามพ่อเจริญพี่น้องงามอ่ะตายเบิ่งคักๆพี่น้องเนาะมันงามมันเด่นลูกเจ้ากาเลต เค เอฟ หกแปดพี่น้องสวยสวย เบิ่งเต็มตัวพี่น้องเนาะงาม สุดยอดสุดยอดสามสิบสองนี่พี่น้องต่อรองเอา ต่อรองไหนพี่น้องเอาไปเลี้ยงงัวงามเพิ่นดาวเด่นวันนี้เลย อ่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งงัวโค้งห้อยมากห้อยมากจาก อ่า ลมพุกอ่ะเพิ่นปากกันถือไว้ อ่ามาเบิ่งพี่น้องเนาะ อันนี้คืองัวโครงงัวสาย <laughs> สายหูห้องหอยสาดเพิ่น ป้าดแม่บางอย่างเดี๋ยวผมว่าสิถึงสองบ่พี่น้องสองสองหมื่นได้บ่ อ่ะ ขออนุญาตครับตัวนี้เปิดจังไดครับนี่ เปิดจังได
ตัวนี้ห้องไว้หมื่นแปด
ป้าดโตงัวสิบแปดพี่น้องงัวหมื่นแปดมาคือโพดพี่น้องป้าดใหญ่สูงร้อยห้าสิบห้าบวกเกือบร้อยหกสิบใหญ่เด้อพี่น้องเป็นงัวโค้งงัวแม่แยกลูกมาพี่น้องเป็นวัวโครงสร้างสายหูกระทบพี่น้องสิบแปดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะหนึ่งหมื่นแปดพันบุดาพี่น้อง
แน่เหรอว่าผู้ใดจ่าย
เขาห้อยศาสตร์บ้านโน่นคอเพิ่นได้มาสิบแปดเด้อพี่น้องงัวโค้งบักใหญ่นี่เอาไปตอนยอดเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังใหญ่เด้อพี่น้องทวนนี่อู้สามหมื่นได้พี่น้องเนาะอันนี้คือวัวโครงสร้างเป็นวัวสายต่อยอด อ่ะเอาไปต่อยอดพี่น้องเป็นวัวโค้งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สิบแปดเนาะ ขออนุญาตเบอร์โทร
ใส่
<laughs> ตัวไหนขายได้สบ่
บ่
โอ้ก็ละตัว อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกบ่ <laughs> เพิ่นกำลังเบิ่งเพิ่นกำลังติดภารกิจ <laughs>
ง่ายดิ
มันได้กำไรหรือขาดทุนแล้ว
จักแล้ว
<laughs> จากแล้วท่าน เพิ่นขายไปล่ะ อ่ะ ห้อยชาติไปใส่นี่
เมื่อนั้นเพิ่นนั่นห้อยกันอยู่
โอ้ เพิ่นกำลังกันเน้นกันอยู่
ขายตัวพุ่นดิเห็นบ่แม่นตัวนี้
โอ้ขายตัวพุ่นอ๋อเพิ่นกำลังขายตัวพุ่นอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกบ่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์
หนึ่งเก้าสี่สี่
หนึ่งเก้าสี่สี่เนาะพ่อชาติจากนนท์ขอเพิ่นได้งัวบักใหญ่มากโคกสางเอ้าฝนคือตกพี่น้อง หนึ่งหมื่นแปดพันเด้อพี่น้องตัวนี้หนึ่งหมื่นแปดพันเพิ่นเปิดไว้ใหญ่อ่ะย่างต่อพี่น้องเนาะมาเบิ่งห้อยมากได้งัว จึงได้มามื้อนี้สองแม่สาวห้อยมากห้อยเจียมกำลังมาเบิ่ง
ไปแล้วไปเลยสามตัวเลย
ขายไปเท่าไหร่ห้อยจานนี่
หมื่นเก้าครับ
ปลาตัวใหญ่น่ะ
หน่วยใหญ่หนังๆงามๆพร้อม
เออหมื่นเก้างามพร้อมเนาะ
ว่าห้าหมื่นตะกี้
ปลา ปลาตัว
อีดีแล้ว
ไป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 หมื่นเก้าหมื่นเก้าใหญ่อีหลี โอ้ยสาขายไปหมื่นเก้าเลยพี่น้องราคางัวตัวนี้ไปไปลูกไปไปไป ไปหมื่นเก้าพันเพิ่นขายไปแล้วหนายาวงามสิบเก้า โอ้ยพี่น้องเนาะอ่ะมาทักทายหอยมากสวัสดีครับได้มาจากตัวมื้อนี้
สิบผู้เลยครับเป็นสิบ
สิบอยู่ได้ขายจากตัวแล้วได้ขายแน่ล่ะ
น้องก็มาหุ่นครับ
โอ้บอกคู่นี่เป็นจังไดคู่นี่
เจ้าบาทพ่อไง
โอ้หอยลบ
ตัวนี้หมื่นสามห้าร้อย
โอ้เปิดกำลังเอาลงโอ้หอยลบกำลังลง อ๋อป่ะป่ะป่ะ
ถึงมาหอดครับ
หอยลบพึ่งมาหอดพี่น้องหอยมากหอยลบพึ่งมาหอด หอยหอยลบเออหอยมากเป็นผู้ถือไว้หอยแม่ตัวนี้วันแม่สาวตัวนี้จะแม่สาวเนาะอันนี้แม่แยกลูกพี่น้องเนาะหรือแม่ลูกกันบ่นี่
บัวครับบัว
บ่เนาะสีใกล้เคียงกันเป็นสีเม็ดข้าวเปลือกเหนียว หอยมากหูละบ่ราคาเท่าไหร่ก็
เจ็ดพันห้าครับตัวนี้
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสองตัวพี่น้องเจ็ดพันห้าร้อยคือแม่มันใหญ่พี่น้องเนาะโครงสร้างใหญ่ตัวนั้นแม่สาวสิบสี่ห้าร้อยสองตัวพี่น้อง
ตัวนั้นสี่พันห้าครับ
อ่ะสองตัวอันนี้ของหอยมากอ่ะขออนุญาตหอยมาก
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
สามสี่หกห้าครับ
สามสี่หกห้าวัวหอยมาก จากลุ่มผูกเพื่อใดมาสองตัวพี่น้องเนาะอันนี้กับแม่สาวทั้งสอง ไล่ไล่จังไหนครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นหกพันเนาะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหนึ่งหมื่นหกพัน สูสีกันสีจัดกว่ากันนิดนึงพี่น้องสีโอ้บักผูตัวนี้หนึ่งหมื่นหกพันนี่ผูตัวนี้จังแม่สาวเนาะสิบสามห้าร้อยสิบแม่สาวสิบหกหาสิบหกนี่จังแม่ตัวผู้ในสายเนื้อสายขุนสายต่อยอดพี่น้องเนาะ โอ้ฝนกำลังมาพี่น้องเนาะมื้อนี้เพิ่นบ่ได้เอาลมมา จังไดเนาะมื้อนี้การถ่ายทำมื้อนี้สิเป็นจังไดเนาะ สิบสามห้าร้อยสิบหกสองตัวของหอยลบเดี๋ยวจึงขออนุญาตเบอร์โทรหอยลบเนาะพี่น้องเนาะอ่ะนี่คือเบิ่งราคางัวไว้พี่น้องเนาะสองตัว เบิ่งไว้ อ่ะราคางัวเดี๋ยวขออนุญาตเอาเบอร์โทรหอยมากก็ได้พี่น้องเบอร์โทรมึงหันก็ได้เนาะพี่น้องเนาะหอยมากเพิ่นมาน้ำกันหอยมากหอยลบจากลุมพุกอ่ะสิบสามห้าร้อยสิบหกเป็นสายขุนสายต่อยอดพี่น้องเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมมันมัน <coughs> มาเบิ่งสายเลี้ยงอีกพี่น้องเนาะ สายเลี้ยงทางนี้พี่น้องเนาะ <coughs> มาเบิ่งสายเลี้ยงสองตัวสามตัวสายเลี้ยงงัวงามเพิ่นทางพี่พี่น้องเนาะอ่ะสายเลี้ยงถึกๆมื้อนี้สายเลี้ยงยโสธรราคาบ่คือคือพี่น้องเนาะราคาไม่คือคือสองแม่สาวเปิดจังไดครับสองตัวนี้
สองใส่
นี่ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวละสองพัน
หนึ่งหมื่นสองพันตัวละเนาะตัวนั้นก็แม่นบ่สามตัวสามแม่สาว ตัวละหนึ่งหมื่นสองพันเด้อพี่น้องสามตัวนี่หนึ่งสองสามสูสีกันสีตัวนี้จัดกว่าตัวนี้สีออกกับไหลตัวนี้สีเม็ดกับเปลือกเหนียวสามสีสามตัวตัวละหนึ่งหมื่นสองพันบาทเนาะแม่สาวเดี๋ยวผมสุดท้ายรายละเอียดให้เบิ่งขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อน
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้า
สามศูนย์แปดหก
สามศูนย์แปดหกพี่น้องไปเบิ่งรายละเอียดตัวละ หนึ่งหมื่นสองพัน เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เม็ดกับเปลือกเหนียวสูงท้ายสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบยาวเด้อพี่น้องต้นโตน้ำไตแข้งขาดีเป็นแม่สาวอ่ะตัวนี้สีจัดจ้านเม็ดสีดี ตัวนี้โบดพี่น้องเนาะโบดแต่ว่าต้นโตบ่ทันเต็มปานใดสูงสูสีกันพี่น้องเนาะตัวนี้จึงเป็นสีออกกาบไหลสีนวลๆเป็นงัวบานๆเฮากะไล่ราคาทอกันเลยเพิ่นเสียลุยยาใส่กันเพิ่นสัวใส่กัน หนึ่งหมื่นสองพัน ทอกันทั้งสามตัวสัวใส่กันต่อรองใส่กันเอาเพิ่นว่าอาเบอร์โทรเพิ่นก็ให้แล้วพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็ฝากโทรมาต่อรองเพิ่นได้ขอบคุณหลายๆครับผมมันมานครับผมนี่คืองัวเลี้ยงมื้อนี้เนาะอ่ะเบิ่งต่อพี่น้องมันนี่เขาไป
นั่งใส่ละกอก
งัวคือคักแห้งพี่น้องเนาะ งัวกำลังเข้ามาก็มี
ลูกที่ดี
เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ รถก็หัวตะเข้ามาพี่น้องเนาะฝนก็กำลังลงอ่ะฝนกำลังลงรถก็กำลังเข้ามาอ่ะ นายฮ้อยเพิ่นก็กำลังเอ่อวุ่นวายอยู่กับการขายเนาะผมเห็นงัวงามตัวหนึ่งเดี๋ยวผมสิย่างไป อ่าถ้าสอบถามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ งัวหลายอยู่เด้พี่น้องเนาะ อ่ะตัวนี้เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่เพิ่นกำลังต่อรองกัน โอ้อ่ะแม่ลูกก็มีพี่น้องเนาะ
ให้เจ้าบ้าน
อืม
คิดเถอะ มาบอก
<laughs> หอยยุ่นปิด <laughs> เท่าไหร่ โอ้ได้ไปละสองหมื่นห้าเพิ่นว่า สองตัวสองหมื่นห้า ของเฮาจักบาทครับนี่ของเฮาจักบาท
หมื่นสอง
หนึ่งหมื่นสองพันเป็นแม่สาวเด้อพี่น้องเนาะสายเลี้ยงเป็นต่อรองจักหน่อยสิบสองนี่ต่อรองได้จักหน่อยพี่น้องเนาะนี่ต่อรองได้จักหน่อย
ต่อรองได้นิดหน่อย
อ่ะเป็นแม่สาวสายเลี้ยงสายพัฒนาเพิ่นแต่ว่าวันเต็มปานใดพี่น้องเนาะยังขาดน้ำเลี้ยงแน่ๆอ่าเบิ่งน้ำไตเบิ่งแข้งขาพี่น้องเนาะนี่หน้าตาต้นโตเพิ่นพี่น้องเนาะอ้าวอืม <laughs> สิบสองหอยยุ่นขายงัวจังไดเนาะบัดนี้หอยยุ่นขายงัวฉีดสีแล้วบ่ทันได้กัน <laughs> อ่ะ
Thêm năm trăm em thêm ông về xịt.
อ่ะอ่ะเวียดว่าจังไดเวียดตกลงกันได้หรือบ่ อ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อืม อืม อ่ะมาเอาตัวนี้
เอาพันหนึ่งนี่
อืม
ขายเลย
อืม <laughs> พ่อนาย <laughs> มาขออนุญาตเบอร์โทรก่อนสิบสอง
นี่
แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามหก
สามหก
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สองเจ็ดหก
สองเจ็ดหกพี่น้องเอางัวเลี้ยง สายเลี้ยง
ต่อรองนิดหน่อย
สิบสองลองสิบสอง อ่าเพิ่นต่อรองอ่าต่อรองเด็กจังหน่อยเพิ่นเปิดไปพี่น้อง <laughs> เพิ่นเป็นอย่างนั้นทางนั้นเพิ่นเป็น <laughs> เพิ่นเป็นอย่าง <laughs> บ่ได้ร้อยแล้วเราบอกเขาฉีด <laughs> เราบอกเขาฉีดได้เห็นอยู่ไง <laughs> เขาฉีดได้ไปบอกเขาได้
เอาก็สี่ตัวนั้นสองหมื่นห้า สามกับสองก็หาย
เพิ่นว่าเขาลอยขีดวะ อ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับเด้อสิบสองเนาะ มาเบิ่ง อ่างัวเฮาแม่สาวบ่เฮ้ยนี่
ไปลูกนึงแล้ว
ลูกนึงล่ะโอ้งัวแยกลูกมาได้ลูกนึงแล้วเพิ่นว่าแต่ว่าต้นโตดีโอ้ได้ลูกนึงอีหลีกันเขาพี่น้องเนาะเปิดไว้จังไหนเฮาเปิดไว้
หมื่นห้า
สิบห้าเนาะ หนึ่งหมื่นห้าพัน พี่น้องงัวมื้อนี้ ปรากฏว่าราคางัวขยับแล้ว
โอ้ยไปขายได้
โอ้สิบห้าได้พี่น้องนี่เนาะเข้าให้ หมื่นสองพัน โอ้เออ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ว่าจังไดพี่น้องท้ายสูงอยู่สามสิบห้าเป็นงัวแยกลูกมาเด้พี่น้องเป็นแม่แยกลูกมาหัวตาได้ลูกเดียว หัวตาได้ลูกเดียวพี่น้องนี่อืมหัวตาได้ลูกเดียวเนาะ อ่ะ <laughs> มาขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
เจ็ดแปดเจ็ดสาม
เจ็ดแปดเจ็ดสามพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาไปเลี้ยงเอาเป็นสายเลี้ยงได้สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นมาจากโน่นเขาคันได้ใหญ่เฮาพี่น้องเนาะเอามันหมานครับผมขอบคุณหลายๆ
เลือกว่าไป
ได้ท่าบักเอ๋ละบาน
เลือกว่าแบบไว้
ได้ท่าบักเอ๋ข้างบานนี่
ว่าแต่ให้ตากล้องบ่เรื่อง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เพิ่นบอกเขาฉีดเด้เพิ่นบอกเขาฉีด <laughs> ก็ได้ยินอยู่อ้าวว่าจังได๋สนะว่าให้เท่าใด
มันก็บอกว่าสองหมื่นห้าเนาะ บัตรหมอหมอหมอที่เสียแต่เปลี่ยนมาสองให้สองหมื่นสี่บัตรว่าบัตร้
โอ ขาดกันร้อยเดียว
พอเมียมันมันโบ้ห้องใส่ข่อยเองนี่ว่าสองหมื่นห้า โอ้ย
โอ้ขาดกันร้อยเดียวบ่
ขาดกันพันหนึ่ง
โอ้พันพันพันโอ้พันพันนึกว่านึกว่าร้อยพันหนึ่งก็บ่ไปตาเอาแล้วเนาะ
เว้ยเดี๋ยวจะเนี่ยถ้าหันนี่ก็ขาดทุนนี่พอแห้งอ่ะ
โอ้งัวงัวพอยุ่นเขาแดงพี่น้อง
อุ้ยที่บอกคือจักรยานนี่เหลียงจะขวดเนาะ
ใครโยถือเขามันลมไงพอยุ่นกำลังลบสี เอามันหมานพอยุ่นมันหมาน อ่ะอย่างต่อพี่น้องหยอกในหอยเพิ่นต่อรองกันบ่ได้พี่น้อง อ่ะเบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบางท่านเพิ่นก็ว่าอ่าช่วงบรรยากาศ อ่า บ่มีสาระก็ตัดก็ได้ต่อเพิ่นว่าแต่ว่าของผมเป็นคลิปสดเด้อพี่น้องคลิปสดมาจังไดปล่อยไปจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นคลิปสดเป็นเรียวเนาะเป็นเป็นอ่าบรรยากาศไปนำเนาะชมบรรยากาศไปนำเป็นสายวาไรตี้เป็นสายเปิดราคางัวไปนำแล้วก็เบิ่งอ่าบรรยากาศในห้อยไปนำประมาณนั้นเนาะพี่น้องคลิปผมก็ ฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้องให้การสนับสนุนอ่าบ้านสว่างงัวงามเฮานำพี่น้องเนาะผู้ใดมักบรรยากาศแบบนี้ก็ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเนาะอ่ะผู้ใดมักแนวใดก็เสนอแนะมาผมก็จะพยายามปรับปรุงตามข้อเสนอแนะอ่าที่ให้มาก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ
ว่าเจ้าของบ่ได้
บ่าวคมสัน
ตักแล้วมันไม่ใช่ต้น
<laughs> บ่าวบ่าวคมสันว่านับต้นบักขาม <laughs>
หางว่าเจ้าของ
นับเป็นหยังก่อนต้นบักขามนับเป็นหยังก่อนเด้อ
สูงหัวลงรถแล้วเขาว่าต้นบักขาม บานมันมีจังขามเสร็จเลยเห็นตะงามขา
<laughs> เจ้าของสนามได้เป็นหยังคือหลงเดี๋ยวนี้
เห็นตะงามขา
<laughs> อ่ะปะปะ
ต้นขามพอเห็น
เจ้าของสนามเป็นหยังคือหลงต้นบักขามเดี๋ยวนี้ <laughs> น่าบ่ตรวจโอ้นี่โอ
นับพอส่วนโอ้นี่เนี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยว้ขายได้บอกว่าเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเอาเอาเนี่ยจังเว้ยจะเอา
<laughs> อ่ะบ่าวคมสันเพิ่นได้งัว มาแม่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่ะข้างพี่เป็นหอยตอหอยมาก อ่ะ มาเบิ่งซาโลเล่แม่ซาโลเล่พี่น้องเนาะ สายเลี้ยงรู้สึกว่าจะหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะไปเบิ่งสายเนื้อสายขุนสายต่อยอดกันแล้วกันพี่น้องเนาะอันนี้ เป็นแม่พันธุ์ซาโลเล่เพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะแม่บักใหญ่พี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้ผมว่าสองกว่าสิแม่นบ่ มาขออนุญาตเพิ่นสะดวกบ่เนาะ ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับ โอ้เพิ่นบ่สะดวกอ่ะเพิ่นบ่สะดวกเนาะพี่น้องบ่เป็นหยัง มาเบิ่ง อ่ะ บรรยากาศ ซาโลเล่มันกำลังต่อรองซาโลเล่ สองตัวแม่หนึ่งผู้หนึ่ง อ่ะสองสองสองตัวอ่ะเวียดกำลังต่อรองพี่น้องเนาะเวียดกำลังต่อรอง <laughs> สองสองเพิ่นว่าหมื่นเท่าใดว่าซั่นอันนี้คือหอยเวียดมาต่อรองสายซาโลเล่พี่น้องเนาะ อ่ะเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ แม่สาวนี่แสดงเนาะพี่น้อง แม่สาวขออนุญาตถ่ายทำสะดวกบ่เนาะครับผมแม่สาวเปิดจังไดครับผม
แม่สาวเปิดหมื่นหกพันห้า
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยใหญ่เด้พี่น้องบ่แม่สาวน้อยแม่สาวใหญ่พร้อมผสมบักใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งต้นโตพุ่นน่ะพี่น้องเนาะสูงอยู่ประมาณร้อย ร้อยห้าสิบได้ทับมาแล้วติบ่โอ้ทับแล้วพี่น้องทับมาแล้วใส่พอหลอดไว้เนาะ ใส่พอหลอดไว้เด้อพี่น้องใส่พอหลอดไว้นี่เพิ่นทับมาแล้วอ่ะต้นโตเพิ่นพี่น้องเบิ่งโครงสร้างเป็นงัวโครงสร้างบักใหญ่เลยพี่น้องเนาะหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเด้อแม่นี่พี่น้องเป็นงัวเลี้ยงเป็นสายเลี้ยง เบิ่งพี่น้องเบิ่งต้นโตเพิ่นสูงนี่พี่น้องบ่งัวธรรมดางัวสูงงัวโครงสร้างดีสิบหกห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้เป็นตาไปเลี้ยงพี่น้องเอาไปรุ่นเอาในท้องเพิ่นเพิ่นทับไว้ใส่พอได้ไว้หือ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ได้พอโอ้ยเขาลืมถามเขา
ลืมเนาะแต่ว่าพอหลอดเนาะพอหลอดเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับเช้าวัน
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
อังคารเมื่อนี้
หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่
แปดกรกฎาค
แปดหกสี่เก้า
แปดหกสี่เก้าเพิ่นมาจากไสหือ
มสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
พนมไพร
พนมไพรร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องสิบหกห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องพุ่นน่ะ
ยินดีต้อนรับนายห้อยนายห่างพ่อค้าแม่ขายทุกทุกท่านนะครับสู่
ใหญ่ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นใส่ไว้แล้วพี่น้องเพิ่นใส่พอหลอดไว้แล้วอ่ะ
ตลาดนัดโคกระบือยโสธร
ย่างต่อพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่สองสองเพิ่นเปิดไว้อุ้ยบาทนี่ซาโลเล่ตัวนี้แฮง
เช้าวันอังคารที่สดใส สำหรับพี่น้องผู้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เป็นตอนซ่อนพี่น้องแม่ลูก ป้าสมา
ขอความกรุณาให้ลงงัวลงสินค้าของท่านให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เคลื่อนรถออกจากจุดจอดหรือว่าจุดทาลงนะครับ
ใหญ่คือหมูจ้ะพี่น้องเนาะคือหมูจ้ะพี่น้องอุ้ย ป้าโถพี่น้องสองตัวแม่ลูกแม่บักใหญ่
เพื่อให้ลูกค้าท่านอื่นได้ลงต่อไป
ลูกอ้วน ป้าเดี๋ยวผมถ่ายทำแล้วผมสิไปถามเพิ่นพี่น้องเนาะ
เคลื่อนออกนะครับเด้อ
ถ่ายรายละเอียดให้เบิ่งก่อนแม่ใหญ่เด้อพี่น้องบ่แม่น้อย
จอดริมถนนกับจอดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
แม่บักใหญ่ท้ายสูงอยู่ร้อยสี่สิบห้าบวก
อย่าไปจอดขวาง
ยาวอาลาดละสายเนื้อเพิ่นพี่น้อง
หน้าบ้านหน้าซองของพี่น้องผู้อยู่ใกล้
ซาโลเล่แต่ลูกสาวเพิ่นงามๆพี่น้องเนาะลูกสาวเพิ่นงามครับพุ่นน่ะ
ทางร้านกิจการอื่นนะครับ
<laughs> ลูกสาวเพิ่นงามอีหลีพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ
อย่าไปสร้างความเดือดร้อนอย่าไปรบกวน
งาม
จังได้แล้วถนน
ขออนุญาตครับโคมนี่เปิดจังไหนโคมนี่
ภายในสนามนะครับขอความกรุณาลูกค้า
สามเก้า สามหมื่นเก้าพันสองตัวเลยพี่น้อง
ให้รถเคลื่อนเข้าไปข้างในได้เด้อครับเด้อ
แม่ลูกแม่บักใหญ่ลูกงามงามพี่น้อง
เคลื่อนเข้าได้นะครับ
ลูกสาวงามครับพุ่นน่ะ
และก็ขอความร่วมมือลูกค้าที่อยู่ข้างในอย่าเฝ้าเคลื่อนออกมานะครับ
ลูกสาวงามแม่ใหญ่แม่งาม เบิ่งเอาพี่น้องพุ่นน่ะสามสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้
วันนี้หลังเก้านาฬิกาเป็นต้นไปคือเก่า
สายซาโลเล่เพิ่นพี่น้องเนาะ สายซาโลเล่พุ่นน่ะ
อย่าเฝ้านะครับ
พุ่นน่ะสายซาโลเล่เพิ่นพี่น้องเนาะ
อย่าเฝ้าสวนไปสวนมา
อ่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งไว้
บอกง่ายๆคือห้ามออกนะครับช่วงนี้
เดี๋ยวสิไปขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะไปขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ขอความร่วมมือสูบบุหรี่ทากินเรียบร้อยทา นะครับ
สามหมื่นเก้าพัน
บ่ต้องเฝ้าบ่ต้องรีบมื้อนี้คาดว่าจะบ่ฮ้อน
อ่ะ
ถ้าบ่ได้ฮ้อนเขาจะเข้าโฮมเด้อ นะครับ
<laughs> ไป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 เดี๋ยวสิไปสอบถามราคาอ่ะสอบถามเบอร์โทรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
มาเบิ่งในเด้อผู้จอดโดนๆ
ถ้าผู้ใดสนใจอยากไปต่อยอดสาย
พาลงนี่นะครับคาดว่าล้อหน้าซ้ายเป็นหยังก็ลงอ่อนแท้เนาะนี่เนาะ
แม่พันธุ์ซาโลเลยแม่พันธุ์เพิ่นใหญ่อีหลีพี่น้องเนาะแม่พันธุ์ใหญ่ให้ลูกดีพี่น้อง
มาพิจารณาซอยกันเด้อ
ลูกเพิ่นงามงามพุ่นน่ะพี่น้อง
สองสามคันอยู่นี่นะครับ
พุ่นน่ะลูกสาวงามงาม
สองถึงสามคัน
แม่ใหญ่สามสิบเก้า
บ่ซอยเข็นเด้อครับบ่ซอยเข็นเด้อ
เฉลี่ยกับโตละ หมื่นกว่าบาทได้บ่บ่ถึงตัวละสองหมื่นเลยพี่น้อง
รถคันใหญ่เข็นยากนะครับ
บ่ถึงตัวละสองหมื่นเพิ่น
หากว่าถึงแล้วเฝ้าลงนะพี่น้อง
โอเคเลยพี่น้องเนาะ อ่าโคมนี่สองสองเป็นซาโลเลกันแม่ลูกลูก
ยังมีพี่น้องค่อย หาลงอยู่อีกหลายท่านอยู่นะครับ
อ่ะมาขออนุญาตเพิ่น
สำหรับมื้อนี้
<laughs> ย่างยาก
ผู้ที่ขายได้แล้ว
อืม ย่างยาก
ให้มาเห็นใบสำคัญการซื้อขายนะครับ
มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ใบสำคัญการซื้อขายตัวละยี่สิบบาทเท่าเดิม
ศูนย์แปดหก สองหก
เอกสารก็คือ บัตรประจำตัวประชาชนหรือใบอนุญาตขับรถนะครับ
ศูนย์เก้าสองหนึ่งบ่ โอเคเพิ่นมาจากไสมาจากไส
ใบขับขี่เขาเนี่ยละ พร้อมกับเงินค่าธรรมเนียมตัวละยี่สิบบาท
โอ้ยาโสเฮาเนี่ยเนาะสามสิบเก้าเนาะ
จุดบริการหนึ่งก็คืออยู่
สามสิบเก้า สามสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้
ที่กองด้วยการหลักจุดที่สองอยู่แท่งน้ำสีฟ้านะครับ
โอเคครับเพิ่นเปิดไว้ซื้อ สามสิบเก้าผู้ใดสนใจก็ฝากโทรมาเพิ่นว่าพี่น้องสายซาโลเล่ใหญ่ยาวงาม
ทุกแห่งทุกที่ยินดีอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ
อ้าวนี่เพิ่นกำลัง อืม แม่ลูก ห้องซื่อๆต่อรองเอาซั่นเออสามเก้ามันงามลูกสาวงามงาม <laughs> ซาโลเล่ <laughs> อยากได้อยู่บ่ลูกงามๆนั่นอยากได้อยู่บ่งามๆงามงาม <laughs> อ่ะ เบิ่งบรรยากาศ ฝนลงเม็ดซะเด้พี่น้องฝน ฝนกำลังลงเม็ดอ่ะเครื่องมือผมจักสิจังไดลืมอารมณ์มาพี่น้องเนาะลืมอารมณ์มาโอ้ยแม่นี่เพิ่นสิสะดวกบ่เนาะแม่ลูกกัน ขออนุญาตครับ สะดวกบ่เนาะครับขออนุญาตเปิดจังไดครับตัวนี้ ใช่ก่อน โอ้เพิ่นบ่ได้เปิดเป็นงัวเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นบ่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าช่องผมนี่เปิดทุก ทุกสายเลยพี่น้องเนาะลางคนเพิ่นก็บ่สะดวกเพิ่นว่างัวเพิ่นบ่งามก็ต้องขอโทษขออภัยอ่ะ ผู้ชมเนาะพี่น้องเนาะลางเทื่อ อ่าผู้เพิ่นมาขายในห้อยเพิ่นก็บ่สะดวกก็ พายางพาชมบรรยากาศไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพายางพาชมไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสายเลี้ยงนี่รู้สึกว่าจะเบิดแล้วยังสายเนื้อ สายขุนผู้น้อยแล้วก็แม่แยกลูกมาเป็นส่วนใหญ่แล้วพี่น้องช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ผู้น้อยแม่สาวนวลๆนี่เพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะ นวลๆตัวนวลๆนี่ตัวเท่าใดเนาะหมื่นกว่าบาทแล้วพี่น้องเนาะประมาณหมื่นกว่าบาทอ่ะเป็นสายเลี้ยง <laughs> ฝนพี่น้องฝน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 อ่ะ ลืม ลืมเอาล่มพี่น้องลืมเอาล่ม อ่านี่คือบรรยากาศแหละพี่น้องเนาะบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องออกรอชมบรรยากาศ การซื้อการขายแล้วก็เปิดราคางัวให้พี่น้องได้รับชมนำเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ยคนมาคือหลายพี่น้องเนาะเบิ่งคนพี่น้องเบิ่งคนเบิ่งคน คนเข้าตลาดมาซื้อวัวไปเลี้ยงนี่จูงลูกจูงหลาน ซื้องัวไปเลี้ยงช่วงนี้พี่น้องเนาะช่วงกำลังซื้องัวไปเลี้ยงพี่น้องเนาะอ่ะอุ้ยซาโลเล่แม่บักใหญ่จังไดเนาะพี่น้องมาขออนุญาตเพิ่นทางพี่แม่ใหญ่ ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมเปิดจังไดครับใหญ่ๆนี่ สามสามเนาะแม่สาวอยู่เด้เนาะ แม่ โอ้ได้ลูกนึงแล้วแยกลูกมาแยกลูกมาพี่น้องได้ลูกนึงแล้วแม่บักใหญ่พี่น้องสามสิบสามเพิ่นเปิดไว้เป็นซาโลเล่ใหญ่เลยพี่น้องเนาะซาโลเล่ตัวบักใหญ่ท้ายสูงอยู่ร้อย ห้าสิบบวกพี่น้องซาโลเล่ตัวใหญ่ขนาดนี้ถือว่าเป็นแม่ของแม่ขายแม่พันธุ์แต่เพิ่นได้มาแล้วลูกนึงพี่น้องเพิ่นว่าแยกลูกมาอ่าลูกนึงแล้ว อ่ะพุ่นน่ะตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเนาะ อ่ะอ่ะไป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 เพิ่นเอาไปผูกได้นี่เพิ่นขายกันแล้วพี่น้องเนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น สามหมื่นสามพัน เป็นแม่ขอกแม่ขายแม่พันธุ์สายซาโลเล่บักใหญ่เลยพี่น้องเนาะอ่ะ ใหญ่มาขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกบ่เนาะครับผม เพิ่นบ่ได้เนาะเพิ่นบ่มีเบอร์โทรมันหมานเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆแม่บักใหญ่สามสิบสามเนาะแยกลูกมาซาโลเล่ใหญ่แม่พันธุ์บักใหญ่เลยพี่น้องเนาะ อ่ะเพิ่นได้ขายกันดีอยู่เด้อพี่น้องไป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  <laughs> ไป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  เพิ่นได้ขายกันแล้วพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งหมู ขออนุญาตครับ อันแม่นหมูหรืองัว <laughs> ป๊าดพี่น้องว่าแม่นหมูเนาะ แม่บ้านๆเฮาแต่ว่าตันขนาดยาวตันแต่ว่าบ่สูงพี่น้อง
ครับ
สายแคระได้เลยพี่น้องเนาะอุ้ยเปิดจังได
เปิดสองหมื่นพันครับ
สองหมื่นหนึ่งพัน เพิ่นเปิดไว้พี่น้องตันขนาดเนื้อจักสิเอาไปไว้ไสพี่น้องเนื้อแน่นยังแต่สิปลีออกพี่น้องเนาะยังแต่สิปลีออกแน่นอีหลีพี่น้องปานหมูพุ่นน่ะ สองหมื่นกับหนึ่งพัน โตบ่สูงแต่ว่าเนื้อนี่บ่ต้องห่วงพี่น้องเนาะสายเนื้อสายบ้านๆเฮา สองหมื่นกับหนึ่งพัน เพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาไปต่อยอดพี่น้องเนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
หนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์
สามหนึ่งเก้าสี่ครับ
สามหนึ่งเก้าสี่พี่น้องผู้ใดอยากได้งัวเนื้อไปต่อยอด
ครับขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับสำหรับลูกค้าผู้ที่จอดรถเปล่าๆไว้ทาลงนะครับ
สองหมื่นกับหนึ่งพันโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้มันหมานครับผม
หรือว่าข้างหน้า
อย่างต่อพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย
จังใดก็ขอความอนุเคราะห์ให้ท่านมาเคลื่อนหน่อยนะครับเด้อเคลื่อนของรถของท่านออกจากจุดจอดแน่ หากเป็นรถเป่าๆ หาจุดจอดที่เหมาะสมนะครับบ่ต้องรอ ซื้อได้เลยครับเพื่อจะนำขึ้นไม่นะครับ
ชมบรรยากาศนะพี่น้องเนาะสายเนื้อพี่น้องเนาะสายเนื้อมื้อนี้
มาเด้อท่านเด้อหากได้ยินแล้วผู้ใดรู้ตัวว่าเป็นรถของเจ้าของ
สายเลี้ยงผ่านมาแล้ว
หรือว่ามีกุญแจอยู่ในมือ
สายเนื้อล้วนๆแถวนี้พี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศ
เฝ้าว่าเคลื่อนด่วนนะครับ
บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้คงจะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ